โอ้ เนี่ยเขาทำลานหินสวยแล้วนะ ถึงแล้วถึงแล้ว แก่งลานรักนู่นน่ะเขาเล่นน้ำกันนู่นน่ะ น้ำกำลังสวยเลย
ลานหินกว้างเยอะเลยแต่ว่า
เยอะก็ป้าแมวเต็นท์พื้นมา ถึงแล้วค่ะแก่งลานรัก ถึงแล้วลงทะเบียนกันก่อนเลยนะคะเพื่อนๆขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องเที่ยวทั้งปีวันนี้เรามานอนกันที่แก่งลานรัก โอ้ยหน้าดำมากเลย
ไอ้ที่เราอยู่นี่ลานอะไรอ่ะ
ลาน19
9 ลาน18อยู่ฝั่งนู้น
ที่ไม่รู้ว่าลานไหนเป็นลานไหนคือเดินถึงกันหมดแหละ
อันนี้ลาน17ก็วิ่งทางเดียว
จริงเหรอ อ๋อเขาให้วนใช่ สนามก็สวยมากอะนะ ดูสนามห้องน้ำก็สวยมากไม่ใช่สวยมากหมายถึงว่าสะอาดนะคะห้องน้ำแบบโอ้แม่มาแบบไม่แทบไม่ต้องรอคิวกันเลยอ่ะโอ้ยน้ำทางนี้ น่าเล่นอ่ะหินแบบก้อนใหญ่ๆแบบสวยงามมากเลย โอ้ยอยากเล่นน้ำอ่ะตรงนี้น้ำน่าเล่นเลย น้ำน่าเล่นมากเลยหินมันกว้างหินมันใสดีเนาะหินมันก้อนใหญ่อะเนาะ ทางนี้ล่ะ อ๋อแสดงว่าอันนี้คือน้ำที่เขาเอาเข้ามาใช่ไหมฝั่งเนี้ย
ใช่น้ำเข้ามาแต่นี่น้ำ
อ๋อ อันนี้คือน้ำแก่งธรรมชาติ
ไอ้นี่น้ำแก่งธรรมแก่ง
อันนี้ลาน17นะ อันนี้ลานกลางเต็นท์เรา แบบน่านอนทุกลานอ่ะ
เฮ้ยฝั่งนี้น่าเล่นไง
สวยงามมาก นะ
กางเต็นท์แถวนี้มาเล่นฝั่งนี้ก็ได้ดิ
ได้ดิ
รอบหน้าเนาะ
โอเคป้าตรงนี้สวยมาก ป้าก้มกล้องงง เออสวยมากเลยขอบรถดา <laughs> ถ่ายด้วยโอ้โหคนอย่างเยอะเราก็ว่าเอ๊ะเขาไปเล่นน้ำตรงไหนกันวะอ๋อนึกออกแล้ว นึกออกแล้วว่ะ
คนนั่งกินมาเต็มเลย
เออเต็มทุกแพ โอ้ยตรงนี้น่าเล่นมากเลย ไม่มีที่นั่งว่างเลยเนาะ อันนี้ลานรักแคมป์เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นลานรักแคมป์เฮ้ยตรงนี้ตรงไหนทำไมเราไม่เคยมา
ก็เรายังไม่เคยมาถึงนี่สักที
อ๋ออันนี้คือคลองที่เขาทำขึ้นมาใช่ไหมป๋า เนี่ยอันเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนู้นน่ะอันนู้นน่ะ น่ะ
โอ้น้ำแรงมาก
ป๋าแน่ใจเหรอโอ้ การทัวร์ของเราครั้งนี้เราขึ้นรถทัวร์นะขึ้นรถทัวร์
เราเดินไม่ไหวหรอกมันเยอะ มันใหญ่
จริงๆเดินได้ ถ้าป๋าเดินนะเดินได้ มันกว้างมากเลยนะ คือตอนนี้จำทิศไม่ค่อยได้ละ โอ้โหลานเขากว้างมากเลยค่ะเพื่อนๆโอ้อยากมากันแบบสัก100 คน หน้านี้น้ำอุดมสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆรีบมาเที่ยวกันนะที่ลานรักแคมป์นะคะหรือโซนใกล้เคียงแถวนี้ก็ได้คือโซนสระบุรีนครนายกชะอมเนี่ยเนาะตรงไหนก็แบบสวยอ่ะตอนนี้ลานไหนก็สวย ดูสนามหญ้าเขาอะ แล้วรถจอดได้แบบไม่ต้องเข็นเลยอะแบบคือเอารถจอดตรงไหนลงตรงนั้นหญ้าเนียนกิ๊บกิ๊บเลยเดี๋ยวดูดิ สวย จอดตรงไหนนอนตรงนั้นได้เลยนะคะไม่ต้องใช้รถเข็นเลย คือดีงามมาก เนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไง เอานี่บอกเขาขุดเข้ามาเหรอ เอาฉันจำไม่ได้อ๋อตรงนี้เราเคยมากางยัง ไปเราจะออกแล้วนะเรา จะพาทัวร์ร้านอื่นอีก ดูร้านเขา นอนตรงไหนก็ได้ที่อยากนอน
อันนี้น่าจะร้านเป็นร้าน18ใช่ไหม
ไม่รู้
ร้าน18ฝั่งตรงข้ามที่เราอยู่เมื่อกี้อันนี้ไอ้ที่เราอยู่ 19
จริงเหรอ อ๋อ อ๋อนั่นใช่ไหม โอ้ยแต่ทางนี้เราไม่เคยมาไหมเนาะเฮ้ยเรามองไม่เห็น
ฝั่งนี้เขาก็เล่นน้ำกันอยู่
อันนี้ลาน16
นะ
ลาน16
ฝั่งนี้เขาก็เล่นน้ำกันอยู่
นะ
เนี่ย
แต่น้ำมันน้อยอ๋อก็สวยอยู่ ประตูน้ำทางออก แล้วเขาเข้าใจทำลานนะเนี่ยรถเข้าถึงได้หมดเลยแล้วเขาปลูกหญ้าเฉพาะริมน้ำนะป๋าเนาะ
อันนู้นก็ดูน้ำ
โอ้ยตรงนี้ก็ลงได้ป๋า เนี่ยเป็นบ่อลงเป็นน้ำผุดเลย โอ้ น้ำผุดน้ำผุด ให้ดูข้างๆไปด้วยอ่ะ อุ้ยร้านเนี้ยน่านอนแต่ก่อนเรามานอนร้านนี้กันเนาะที่เป็นสวนยางใช่ไหม
ใช่ไอ้ที่เรานอนแล้วน้ำท่วมเต็นท์นั่นเลย
อ๋อที่เรานอนแล้วน้ำท่วมเต็นท์
เต็นท์โคแมน
<laughs>
น้ำท่วมเต็นท์
นั่นเป็นสะพาน ทางนี้เรายังไม่เคยไปเหรอ นี่เป็นครั้งแรกนะคะเพื่อนๆที่พาเพื่อนๆชมบรรยากาศลานกลางเต็นท์ที่ต้องขับรถไป ห้องน้ำก็ทำได้แบบเพียงพอมาก แล้วก็ดูแลทั่วถึงมาก
อันนี้ลาน14
ตรงไหนลาน14อ่ะ
เนี่ยลาน14
เนี่ยเหรอ เนี่ยนะลาน14เราเคยมานอนตรงนี้ยัง
เค
จริง
ยมานอนแล้ว
เหรอ
ลาน14ลานหิน
อ๋อเฮ้ยลานหินสวย เดี๋ยวนะ เฮ้ยลานนี้สวยอ่ะลานหินสวยมาก แล้วร่มไม้ร่มรื่นมากโอ้ยลานหินน่านอนมากเลยอ่ะ
อันนี้ลาน18
อันนี้ลาน18โทษนะคะ ขออนุญาตนะคะ ทุกคนที่ติดเข้ามาในคลิปนะคะ อันนี้ลาน18 ถึง เรามาถึงนะพอจ่ายตังตรงหน้าประตูใช่ไหมคะเพื่อนๆแล้วก็ขับรถวนได้เลยนะว่าเราอยากนอนลานไหนจุดไหนถ้าขับรถวน3รอบแล้วยังหาจุดลงไม่ได้หรือ
กลับบ้านเลย
ไม่มีที่นอนก็กลับบ้านได้เลยนะคะสามารถไปรับเงินคืนได้นะเขาไม่ว่าอะไรเลยนะคะน่ารักนี่ต้นมะยงชิดอะทำไมของเขางามแท้ อยากได้อะปะ อยากได้มะยงชิด งานนี้เราก็เคยนอนแล้วตอนนั้น
มีลาน12
ใช่เรามานอนตรงนี้เลยเนาะ ดูลานนี้ดีน่านอนอ่ะน่านอนแบบกิ้งไปกับหญ้าเขียวๆอ่ะ
นี่ลานต้นยาง
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วต้นยาง
อันนั้นลาน16ก็บอกว่าที่ ไอ้ตรงนั้น
ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
อุปกรณ์ยังไม่เลิกเลย
ไหนเขาขายเหรอนั่นอ่ะ
นี่ใต้ต้นมะขามเลย
อ๋อนี่เขาขายเหรอ ไหนต้นมะขามอยู่ตรงเนี้ยเหรอ นี่สะพานเนี้ยปราบเซียน
หยุดให้รถ
สะพานปราบเซียน
ทางขึ้นมาก่อน
ถ้ายางเบียดนิดเดียวแตกนะคะขอบอก
นี่อุปกรณ์แคมปิ้ง
ป้าดีๆนะ วิเขาขายเหรอ เขาขาย ป้าทางนี้ ห่างนิดนึง มองเห็นไหมจ๊ะ โอ้ นี่เขาเล่นน้ำกัน โอ
น้ำเยอะติดน้ำไม่
้ แต่น้ำไม่ใสวันเนี้ยเมื่อวานใสอุ้ยเขากระโดดกันอย่างเงี้ยเลยไปโดดเงี้ยเลยเหรอป้าอย่าเพิ่งยากตัวม <laughs> น้องก็กล้ากระโดดวะโอ้ย เคยกล้าเก่งอ่ะ ไปไหนต่อ จะได้อะไม่ได้ทาบเด็กน้อยถ่ายตกน้ำ ลืมกดอัด นี่ใครอยากอยู่บนดอยมาอยู่ร้านนี้เลย เงียบสงบลมมาก็สู้สุดๆ นี่บนนี้ก็มีนะใครที่ชอบมุมสูงมานอนเงียบๆไม่ยุ่งกับใครมาบนนี้ นี่เลยห้องน้ำมีทุกพื้นที่ โอ้
อ๋อห้องน้ำตอไม้ไปไหนล่ะก็รื้อนะ
เข้าออกแล้วใช่รื้อแล้ว มันดูแลยาก
อันนี้ฝั่งนี้ส่วนมากพวกคาแคมป์ก็จะมากัน
ไหน
นู่นลานนึงคาแคมป์
อันนี้ก็ของเขาหมดเลยเหรอเนี่ยร้านเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่เนี่ยลานคาแคมป์
อ๋อทำไมป้าไม่มานอนเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาทำทางใหม่อะไรใหม่หมดเลย ลานจอดรถใหม่สวยงามมากโอ้สวย
นี่ครับ ลานคาแคมป์
อุ้ยตรงนี้น้ำก็น่าเล่นอีกแล้ว
ถ่ายข้างในนะ
เขาขายแล้วเนี่ย ลานที่21
ดูต้นไม้เลยต้นไม้แปลกๆนะต้นไม้สวยๆนั่น
เขาปลูกป้าเนี่ยเป็นต้นไม้ปลูกทั้งนั้นเลยเขาเหมาต้นไม้มานี่ร้านนี้สวยอะเหมาลานป้าเหมาไหม นี่เหมาลานกี่บาทร้านเนี้ย
นี่
เนี่ยเขาให้เหมาพื้นที่ ห้ามใช้พื้นที่เหมา
ไปถึงนู้นเขากำลังทำอยู่นะ
ลานเหมา ไหน
นู่น
เห็นแล้วป้าแต่เขาอยากมานอนลานเนี้ยเหมากี่บาท เนี่ยป้าดู มุมสวยมากเดี๋ยวถามเขาก่อนเด้อ ไอ้ที่ว่าลานเหมานี่กี่บาท โอ้โห ฝั่งนู้นคืออะไร ฝั่งนู้นก็มีลานกางเต็นท์แต่ชื่ออะไรไม่รู้อุ้ยมี
นี่ นี่ไอ้น่ารักสองตัวนี่นี่
ใคร น้องอ่ะ น้องน่ารัก
เนี่ยเต็นท์แบบนี้ก็โอเคอยู่นะ
อุ้ยอุ้ย ฟ้า <laughs> เฮ้ยอยากได้น้อง อันแน่
เต็นท์นี้โอเค
เฮ้ยน้องอย่างน่ารักเลยอ่ะ ดูดิ แม่ โอ้มีหลายตัวมีใต้รถด้วยนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ มีหลายตัวมากเลย แต่ สุดฟิน โอ้ลานนี้ก็โล่งโปร่งสบาย รู้แล้วรู้แล้ว คนออกหมดแล้วหรือว่ามันไม่มีคนมาตรงนี้คนออกหมดแล้วเนาะ
ออกหมดแล้วนี่มันจะบ่าย 2แล้ว
เนาะ โอ้ยบ้านหลังนู้นเขาสร้างใหม่แล้ว นี่กอไผ่ตรงนี้ที่เราเคยมานอน โอ้กอไผ่ใหญ่มากเดี๋ยวนี้ เนี่ยน้ำตรงนี้อย่างลึกเลยเนี่ย แต่ผมก็ทำแบบว่า มาตรฐานที่สุดเนี่ยที่ล้างจานแบบ ล้างกันไปเลยฝนตกไม่ต้องกลัวเปียก ล้างกันไปเลยอาบน้ำก็อาบกันไปเลยโอ้โหอ่างลายหินอ่อนสวยที่สุด
อันนี้ลาน
ต้นน้ำชา ต้นไทร
ต้นไทรเนี่ย
โอ้น้ำใสจนเขียวอ่ะ ไปลองเดินไปนู่นดิ เดินไปดิ
เป็นที่กระโดดน้ำเนี่ย
จริงไหม
เป็นที่กระโดดน้ำ
เขาโดดได้ไหม
เอาเนี่ยเนาะ
รถยังเยอะ คนก็เยอะ แต่ว่าไม่แออัดนะคะ เพื่อนๆ แบบว่าพื้นที่เยอะมาก กว้างมาก walk in มาเลยค่ะ เท่าไหร่เขารับหมด ไม่เน้น สวย อันนี้จะเป็นน้ำนิ่งๆนะ คนยังไหลมาอีกเพียบ เอาแหละ แกวัดระยะพื้นที่เขากว้างมาก ป๋าก็จะวัดระยะนานอย่างนี้แหละ วันนี้เรามากันที่แก่งลานรักนะคะ แต่ที่เนี่ยเรามากันหลายครั้งแล้วแหละ แต่โอ้โห มารอบนี้บอกเลยว่าเขาพัฒนาไปไกลมากค่ะเพื่อนๆ คือจำทิศทางเดิมไม่ได้เลยนะ แล้วพื้นที่กว้างมาก ใหญ่มากนะคะ โอ้โห ต้นไม้แบบ ที่เราเคยเห็นตอนนั้นที่มาเนาะ เขากำลังเริ่มปลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้นไม้เดิมด้วยเนาะ คือตอนนี้ร่มเย็นมากทุกพื้นที่สะอาดมากค่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่ขับรถเข้ามาคือวนมาเนี่ย วนไปวนมาคือหลงทางลานเขามีเยอะมากนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเดี๋ยวแพนให้ดูนะ คือไม่ต้องจองนะคะ ที่แก่งลานรักสามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะคะ
ดูน้ำอ่ะ
อันนี้ตรงนี้น้ำมันจะนิ่งๆนะคะ แต่มันก็ไหลแหละ ไหลไม่แรงหรอก เขาก็จะกันไว้ อันนี้สำหรับกระโดดน้ำได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย น้ำเขียวอย่างนี้เลย มันเขียวเหมือนน้ำผุดอ่ะ เขาก็จะกั้นแบบใบไม้ไว้อะไรเงี้ย ให้น้ำมันไปแบบใสๆ ทุกๆ ทุกๆวัง ทุกๆแก่งนะคะ เขาก็จะมีแบบกั้นน้ำไว้ มันเหมือนน้ำผุดขึ้นมาเลยอ่ะ มันใสเขียวมาก แล้วโซนทางนู้นลงไปก็จะเป็นน้ำไหลที่เป็นก้อนหินใหญ่ๆ ป๋าก็จะได้ตรงนี้เลย ป๋าเขาอยากนอนใต้ต้นไม้ นี่เพื่อนๆดูต้นไม้นะ แต่ว่าข้างบนไม่มีกิ่งใหญ่ก็ไม่มีกิ่งแห้งนะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเดินเที่ยวกัน จะไปกระโดดน้ำแล้ว ป้าเขายังให้กระโดดอยู่ไหมเนี่ย มันลึกแค่ไหนอะ เขาให้ลงได้ไหมอะ อากาศดีที่สุดเลย ปลาน้ำมันใสมาก อันนั้นปลาหรือปิง ตัวแหลมๆนั่นปลาหรือปิง เหมือนปลาโลดเลย ปลาโลด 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 น้ำใสกิ๊บ ตรงนี้เราลงได้ไหมอ่ะ ลงได้ไหม เราลงเล่นได้ไหม
เขาทำทางข้ามไปฝั่งนู้น
อยากลงเนาะ บรรยากาศยามค่ำคืนที่แก่งลานรักนะคะ อาณาจักรแห่งการกางเต็นท์นะคะ ให้ฉายาใหม่เลยสำหรับที่นี่นะคะ เพื่อนๆ มันกว้างมากมีทั้งหมด 22 ลาน ซึ่งเราไม่สามารถเดินไหวนะคะ ตอนกลางวันว่าจะพาเดินเที่ยวเดินไม่ไหวค่ะ เพื่อนๆมาถึงก็ ลงเต็นท์เสร็จเราก็นอนเลยค่ะ พักผ่อนจริงๆโอ้อากาศดีมากๆ เดี๋ยวตอนเช้าว่ากันใหม่นะคะ เพราะว่าแล้วจะบอกว่าเดินไปเดินมาเนี่ยมีโอกาสหลงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าต้นไม้มันขึ้นเยอะมาก ต้นไม้ขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็แบบ โอ้โหเดินไปเดินมาแบบต้องจำให้ดีนะว่าเราอยู่จุดไหนนะคะ แต่วันนี้เราโชคดี เพราะว่าเรานอนนะ เสาสัญญาณนะใกล้ๆเสาสัญญาณเราก็เลยจำได้นี่บ้านของเรานะคะเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันนะคะ ที่นี่เราจะให้ฉายานามใหม่ว่าอาณาจักรแห่ง ลานกางเต็นท์นะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบอีก เหมือนอยู่อีกเมืองเมืองนึงเลยค่ะแบบโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลมาก22 ลานไม่ธรรมดานะคะเพื่อนๆ หลายปีแล้วที่เราไม่ได้มาที่นี่นะคะ น่าจะ 2-3 ปีเนาะโอ้โหแบบห้องน้ำเขายังสะอาดเหมือนเดิมนะคะ สะอาดวิ่งเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเดินไปเข้าห้องน้ำตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งนะยังคือสะอาดอะไม่มีรอยรองเท้าแบบเลอะเทอะอะไรเลยอะแบบว่า เจ้าหน้าที่เขาดูแลดีมากๆนะคะเพื่อนๆโอ้โหมาตรฐานเป๊ะฝานี่ยังมันวับเงาวิบอยู่เลยนะคะห้องน้ำแบบทั่วถึงมากเข้ากันแบบสบายๆเลย อย่าลืมมาพักผ่อนกันนะคะ เพื่อนๆพาเด็กๆมาเล่นน้ำได้นะ แล้วก็ไม่จำกัดพื้นที่ในการกางนะคะกางตรงไหนก็กางเสียคนละ150จบทุกกระบวนการ แต่ถ้าใครเอาแอร์มาก็แจ้งเขาได้นะคะ เสียเพิ่มนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆโอ้ใจดีที่สุดเลยเจ้าของลานนะคะ บรรยากาศดีไหม
ดีมาก
ชอบไม่ใช่เหรอ
ชอบ
จะบอกว่าดูเพื่อนๆดูป๋าทำไว้นะเป็นท้องช้างคือเพิ่นได้ไอเนี่ยมาใหม่เนี่ยไอ้เขาเรียกอะไรไฟชีสใช่ไหมได้มาใหม่แล้วอยากลองไงก็กางเล่นๆแล้วก็ไม่กางหมวกของชุดเต็นท์เขานะ แล้วทีเนี้ยวันนี้ฝนมาจริงค่ะนี่คืออะไร แล้วทีเนี้ยเราก็จะขึ้นเต็นท์ลำบากแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ชุดของมันไง เพราะว่าชุดของมันอะมันจะกันฝนได้อย่างดี <laughs> แต่ถามว่าอันนี้ดีไหมก็ดี แต่ว่าเรากางแบบว่า เพื่อนๆดู เราเหมือนกางกันเล่นๆนะวันนี้ <laughs> เป็นท้องช้างเลยอ่ะ แล้วฝนมาจริงอ่ะ สนุกดี เอาเล่นไป คือขึ้นเต็นท์หลังคาไม่ได้ถ้าฝนตกถ้าเราไม่ได้กางหมวกของเขาออกมานะคะ ก็ด้วยความว่าขี้เกียจวันนี้ก็กางประมาณนี้เอานะคะ ไม่เป็นไรสนุกดี ลมมาแรง เต็นท์ฝั่งตรงข้ามแบบว่าอุ้ยไฟหลุดหมดเลย ทุกเต็นท์เกือบไม่ใช่ทุกเต็นท์หมายถึงว่าเสียงตอกสมอใหม่กัน <laughs> ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ว้าว โอเคค่ะเพื่อนๆ อ๋อ ฝนตก แต่ว่า นี่ปิด เป็นไง ฝนตกเป็นไง มืดตึ๊บ เราอยู่บนเต็นท์หลังคา ฟังเสียงฝนกันเด้อ ฟ้าทำไม ให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงฝนนะ แรงอยู่นะ แต่ว่าดีไม่มีลม ตอนหัวค่ำลมแรง เละค่ะ เมื่อคืนฝนแรงมาก ฝนแรงฟ้าแรง ทาร์ปเราล้มค่ะ เพราะว่าเรากางไม่แน่นนะคะ เราไม่ตอกสมอไม่แน่นก็คือ ทำแค่พอบังแดดนิดหน่อย แล้วมันก็เละ แล้วเช้านี้น้ำเป็นสีกะทิเลย ก็เลย เรานะตั้งใจไปว่าโอ้เราจะตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าแล้วเราก็เดี๋ยวไปถ่ายตรงที่เขาเล่นน้ำกันให้น้ำมันสีเขียวสวยๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเมื่อวานคนเล่นน้ำเยอะนะคะ เราก็ไม่กล้าเดินไปถ่ายเขาเนาะ เพราะคนมันเยอะเกิน ก็เลยว่าเดี๋ยวตอนเช้าเราตื่นแต่เช้าเขายังไม่ทันได้เล่นน้ำกันหรอก แล้วเราก็จะไปถ่ายแบบว่าเฮ้ยน้ำสวยๆมาฝากเพื่อนๆอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะสรุปแล้วคือเมื่อคืนฝนแรงมากนะ นี่เลย น้ำก็ขึ้นแล้วก็เป็นสีแบบว่าน้ำกะทิลอดช่องแบบนี้เลย แล้วมีท่าทีว่าจะตกอีกนะคะ พักเก็บของเสร็จแล้วอาบน้ำแล้ว
เรียบร้อยแล้วไปได้
อย่าลืมเก็บขยะด้วย
วันนี้
เราก็พาทัวร์ได้ประมาณนี้นะคะ ด้วยเวลาที่จำกัดและลานที่ใหญ่นะคะ เพื่อนๆ ก็เดี๋ยว เราจะต้องมาอีกแหละจะต้องมาอีกนะคะทริปนี้เราก็คงจะต้องจบและลาจากกันตรงนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ฝากไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆกับช่องเที่ยวทั้งปีนะคะ อย่าลืมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วย วันนี้ลากันไปแล้วกับลานรักแคมป์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณเจ้าของสถานที่ที่จัดที่สวยๆไว้ให้กับ พวกเรานะคะอุ้ยมุมนี้ยังสวยป้าดูมองไม่เห็นมองไม่เห็น <laughs> โอ้โห ออกแล้วไปแล้วนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะคะ จะได้เที่ยวด้วยกันนะ โอ้โห นี่ลานหินสวยมาก โอ้น้ำ ป้าขับอย่างไวเลย ป้าขับไวมากไม่เห็นอะไรเลย